สวัสดีครับท่านนักลงทุนทุกท่านครับผมนิ้วโป้งอาทิตย์กิรติพิษนะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับโครงการเนื้อหาการลงทุนดีๆนะครับร่วมกันกับบริษัทหลัก Zcom นะครับจัดเตรียมเนื้อหาเกี่ยวกับด้านการลงทุนนะครับเรื่องการจัดพอร์ตลงทุนตามเป้าหมายซึ่งเป็นหลักการในการลงทุนที่มีความสำคัญนะครับแล้วก็ท่านนักลงทุนเนี่ยจะได้ใช้ในการ ปรับปรุงตัวพอร์ตตัวเองว่าการจัดพอร์ตตามเป้าหมายนะครับเพื่อบริหารจัดการความเสี่ยงนะครับทั้ง risk และก็ return เนี่ยให้เหมาะสมกับแต่ละเป้าให้เหมาะสมกับตัวเราเนี่ยทำอย่างไรวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับเนื้อหาการลงทุนเรื่องการจัดพอร์ตลงทุนตามเป้าหมายเนี่ย จริงๆแล้วในภาษาอังกฤษนะครับเราเรียกมันว่า goal based portfolio ครับซึ่ง goal แปลว่าเป้านะครับ portfolio คือการจัดการลงทุนซึ่งประกอบไปด้วยสินทรัพย์มากกว่า1ชนิดขึ้นไปนะครับมารวมตัวกัน โดยที่ผมอยากจะชวนท่านนักลงทุนลองนึกตามนี้นะฮะว่าการจัดพอร์ตการลงทุนเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งนะอยู่ในกระบวนการการลงทุนที่ท่านนักลงทุนในการซื้อหุ้นมีเงินสดมีตราสารหนี้ต่างๆเนี่ยในการประกอบเข้ามาเป็นพอร์ต เราต้องจัดพอร์ตยังไงนะครับหนึ่งในหลักการนั้นเนี่ยเราเรียกว่าจัดพอร์ตลงทุนตามเป้าหมาย อันดับแรกเนี่ยสิ่งสำคัญที่เราจะต้องคำนึงถึงเนี่ยก็คือตัวเป้าหมายครับเป้าหมายเรามีอยู่กี่เป้าหมาย แต่ละเป้าหมายมีมูลค่าเท่าไหร่จงเขียนออกมายกตัวอย่างเช่น ผมเชื่อว่าพวกเราส่วนใหญ่จะมีเป้าหมายในการลงทุนการออมเนี่ยเพื่อเตรียมเกษียณนะครับเราก็เขียนเป้านี้เลยซึ่งเป้านี้เป็นเป้าที่สำคัญมากเลยนะครับเป้าเตรียมเกษียณนะครับมูลค่าเท่าไหร่ยกตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะบอก5ล้านบาทบางคนบอก10ล้านบางคน20ล้านหรือบางคนมีมากกว่านั้น เขียนเป้าหมายเขียนชื่อเป้าหมายนั้นออกมาพร้อมกับจำนวนเงินที่ต้องการจะบรรลุนะครับ ซึ่งนอกจากเป้าหมายระยะยาวแบบเป้าเกษียณแล้วเนี่ยเราอาจจะมีเป้าระยะกลางๆอย่างเช่นเราอาจจะมีความต้องการในการส่งลูกไปเรียนเมืองนอก เช่นเป้าระยะอาจจะสัก5ปีนะครับแล้วก็ต้องใช้เงินประมาณสัก3ล้านบาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือ5ล้านบาทอย่างนี้เป็นต้นเราก็เขียนเป้าหมายนั้นออกมาครับหลังจากที่เราเขียนชื่อเป้า นะครับมูลค่าของเป้าหมายเราก็ต้องเขียนระยะเวลาก่อนถึงเป้าหมายนั้นด้วยอย่างที่ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นะครับว่าเป้าเกษียณเราอาจจะเขียนว่า20ปีเหลือเวลาอีก30ปีเหลือเวลาอีก10ปีเขียนลงไปนะครับรวมทั้งเป้าในการส่งลูกไปเรียนเมืองนอกอาจจะเหลือ5ปีภายใน5ปีเราจะต้องบรรลุเป้าหมายด้วยการมีพอร์ตเงินประมาณสักเท่านี้เพื่อเตรียมส่งลูกไปเรียนเมืองนอก พร้อมกับ สิ่งที่สำคัญถัดไปที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือความเสี่ยงที่ยอม นะครับว่าเอ๊ะเรารับความเสี่ยงในแต่ละเป้าเนี่ยเรารับได้มากน้อยแค่ไหนตัวเรารับความเสี่ยงในแต่ละเป้าสินทรัพย์ในแต่ละอย่างที่จัดลงไปในพอร์ต ได้มากแค่ไหนนะครับเพื่อนำไปสู่การเลือกประเภทสินทรัพย์ที่จะเลือกลงทุนฮะแล้วก็กำหนดสัดส่วน ลงทุนให้เหมาะสมกับตัวเอง ถามว่าเหมาะสมกับตัวเองเนี่ยคืออะไรคือเหมาะกับอายุของเราเหมาะกับกระแสเงินสดรับของเราเหมาะกับความสามารถในการรับความเสี่ยงของเราแล้วก็ประสบการณ์ในการลงทุน ทั้งหลายทั้งปวงเหล่า นี่คือการจัดพอร์ตลงทุนตามเป้าหมายซึ่งภายในคำใหญ่ๆคำนี้ Goal Based Portfolio เนี่ยมันประกอบไปด้วยเรื่องย่อยๆที่เราจำเป็นจะต้องรู้ประกอบกันขึ้นมาเนี่ยหลายเรื่องด้วยกันซึ่งอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับว่าซีรีส์การเงินตัวนี้ทางผมนิ้วโป้งได้ร่วมกันกับบริษัทหลัก Zcom เตรียมเป็น เนื้อหา 9 เนื้อหาเลยนะครับตั้งแต่เนื้อหาที่ 1 ก็คือ Goal Based Portfolio การจัด พอร์ตลงทุนตามเป้าหมายก็คือตัวคลิป intro ตัวนี้ที่ผมเล่าให้ท่านฟังนะครับและหลังจากนั้นก็จะมีตามมาจนครบ 9 คลิปนะครับอันได้แก่ asset class สินทรัพย์ลงทุนชนิดต่างๆมันมีตั้งแต่สินทรัพย์เสี่ยงน้อยไปถึงสินทรัพย์เสี่ยงมากตั้งแต่เงินสด พันธบัตรตราสารหนี้หุ้นกู้ หุ้นไทยหุ้นต่างประเทศนะครับหรือว่าแม้กระทั่งสินทรัพย์ที่เป็นมีความเสี่ยงสูงเป็น alternative investment product นะครับพวกสินทรัพย์ทางเลือกต่างๆเนี่ย ความเสี่ยงมีตั้งแต่น้อยไปจนถึงมากนะครับหัวข้อถัดไปคือเรื่อง risk and return ตอนที่ 1 เป็นความเสี่ยงและผลตอบแทนของแต่ละสินทรัพย์ที่ผม เล่าให้ท่านฟังแล้วก็เห็นภาพนะครับว่าไม่มีสินทรัพย์ใด ที่ให้ผลตอบแทนสูงและดีอยู่ตลอดเวลาแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาของ นะครับอันนี้จะเล่าให้ฟัง ถัดไปหัวข้อที่ 4 ก็คือ risk and return ตอนที่ 2 จะเจาะไปที่หุ้นไทยในแต่ละประเภทผมจัดแบ่งหุ้นไทยเป็นประเภทนะครับเพื่อให้ท่านนักลงทุนมองเห็นว่าเวลาบอกอ๋อเราจะจัดพอร์ต 30% ลงในหุ้นไทย 50% ลงในหุ้นไทย คำว่าหุ้นไทยเนี่ยมันมีหุ้นไทยแบบเสี่ยงน้อย เสี่ยงกลางแล้วก็เสี่ยงสูง มันมีซีรีส์ของมันเลยนะฮะแต่ละประเภทเสี่ยงน้อยเสี่ยงกลางเสี่ยงสูงจ่ายปันผลก็ไม่เหมือนกันมีประเภทไหนบ้างหัวข้อที่ 4 จะเล่าให้ฟัง ไปที่หัวข้อที่ 5 คือเรื่อง target and time การตั้งเป้าหมายการลงทุนแต่ละประเภทแล้วก็ระยะเวลานะครับหัวข้อที่ 6 คือเรื่อง asset allocation จัดพอร์ตการลงทุนคล้ายจัดทีมฟุตบอล จะให้คอนเซ็ปต์ว่าเฮ้ยถ้าเราตั้งเป้าหมายแบบนี้เราตั้งเป้า แบบ การเกษียณซึ่งสำคัญมากแล้วมีระยะเวลาอยู่ค่อนข้างนานเนี่ยถามว่าเราจะจับตัวเล่นในเกมฟุตบอลยังไงและมาเปรียบเทียบกับการจัดพอร์ต นะครับจัดพอร์ต นะครับว่าถ้าเป้าหมายสำคัญ นะและมีเวลาในการเล่นอีกนานมีเวลาในการลงทุนอีกนานเราควรจะจัดพอร์ตในลักษณะ นะครับซึ่งก็จะมีตัวอย่างให้ดู หัวข้อที่7คือการจัดพอร์ตแบบแยกเป้าหมายคราวนี้ก็จะยกตัวอย่าง จริงๆมาให้ดูนะครับว่ามีใครสักคนหนึ่งมีเป้า3เป้าแบบนี้ควรจะต้องวางสินทรัพย์นะครับจัดพอร์ตกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ใน asset ชนิดต่างๆหัวข้อที่8ก็คือจะคำนวณผลตอบแทนให้ดูด้วย แล้วก็นำไปสู่หัวข้อที่9คือหัวข้อสุดท้ายคือการจัดพอร์ตเพื่อสร้างกระแสเงินสดหรือที่เราเรียกว่า income focus จะเป็นคอนเซปต์ในการจัด portfolio ที่ สำหรับท่านที่ early retire หรือว่าเกษียณหรือแม้กระทั่งออกจากงานมาแล้วมีเงินก้อนมา1ก้อนและต้องการที่จะใช้เงินก้อนนี้ในการผลิตเงินสดนะครับเพื่อให้พอร์ตตัวนี้มันไม่ยุบลงไป จะจัดพอร์ตแบบนี้จัดยังไงมีสินทรัพย์อะไรบ้างทั้งหมดนี้ทางนิ้วโป้งจะเล่าให้ฟังนะครับเราก็จะมีการทั้งหมด9หัวข้อครับสำหรับในคลิปแรกนี้ก็จะมีเนื้อหาเท่านี้ครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับขอบคุณครับ